สวัสดีค่ะ รวมรถมือ2 jk ยินดีต้อนรับทุกท่าน กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ
รถเก๋งมือสองนะคะ เป็นรถเก๋งบ้านๆค่ะ คันนี้ 53,000 บาทนะคะ ไปตามสภาพตามราคากันเลยค่ะ รถ Toyota Vios ตัว J ปี 05 นะคะ ขายตามสภาพ โครงสร้างของตัวรถนะคะ ยังสภาพแบบเดิมอยู่ค่ะ รถไม่เคยมีอุบัติเหตุ ไม่เคยจมน้ำนะคะ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ดี ทรงก็ยังโอเคนะคะทุกท่าน จัดทรงลงแม็กเรียบร้อยทุกท่าน สีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ ภายในกว้างๆนะคะ มีดิฟฟี่ด้วยค่ะ แอร์เย็น เบาะผ้าเดิมจากโรงงาน ช่วงล่างพอได้ เพลาขับ เลี้ยวซ้ายสุด เลี้ยวขวาสุดยังไม่ดังค่ะ ล้อแม็กขอบ 15 จอ DVD MP3 ใช้งานได้ปกตินะคะ ราคา 53,000 บาทค่ะ เงินสด สนใจดูรถได้แถวสวนสยามซอย 14 แยก 2 นะคะ แอดมินใส่เบอร์โทรคนขายไว้ให้ใต้คลิปนี้ด้วยค่ะ เพื่อจะได้ติดต่อสอบถามนัดดูรถด้วยตนเองนั่นเองนะคะ จะได้สะดวกค่ะ แอดมินเพียงนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นให้รับชมเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ